จิตไม่เคยหยุดคิด แต่เราหยุดเชื่อมันได้ ลองนั่งเงียบๆสักครู่ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องตั้งใจจะปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำ เพียงแค่นั่งอยู่กับตัวเอง คุณจะพบว่า ใจมันไม่เคยอยู่นิ่งเลยจริงๆ บางทีก็คิดเรื่องที่เพิ่งผ่านมาเมื่อวาน บางทีก็ไปไกลถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ บางครั้งก็คิดเรื่องที่ไม่มีวันเกิดขึ้นจริงด้วยซ้ำ นี่แหละ ธรรมชาติของจิต มันถูกสร้างมาให้คิด มันถูกออกแบบมาให้ปรุงแต่ง จะห้ามก็ห้ามไม่ได้ จะบังคับก็ไม่ฟัง พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า หน้าที่ของเราคือรู้ ไม่ใช่ห้าม เวลาที่ความคิดมันเกิดขึ้น เรามักจะเข้าไปผูกพันกับมัน บางครั้งก็เชื่อมันทันทีเหมือนมันคือความจริง ทั้งที่แท้จริงแล้ว ความคิดก็คือความคิดเท่านั้น ลองสังเกตตัวเองให้ดี บางทีเราคิดเรื่องบางเรื่องจนเครียดทั้งวัน พอผ่านไปอีก2-3 วัน เรื่องนั้นกลับไม่เคยเกิดขึ้นเลย เราก็เลยเข้าใจชัดขึ้นว่า จิตมันถนัดสร้างเรื่องขึ้นมาให้เราหลงเชื่อ นี่คือเหตุผลว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราฝึกสติ ไม่ใช่เพื่อให้จิตหยุดคิด แต่เพื่อให้เรารู้ว่า ตอนนี้มันกำลังคิดอะไรอยู่ พอเราเห็นทันว่ามันกำลังปรุงแต่ง ความคิดนั้นก็จะเบาลงทันที เหมือนคนที่กำลังพูดพล่ามไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ๆเขารู้ตัวเองว่า อ้าว เราพูดเยอะไปแล้วนะ ความเงียบก็จะเกิดขึ้นเอง การฝึกสติจึงไม่ใช่ไปต่อสู้กับความคิด แต่คือยอมรับธรรมชาติของมัน แล้วหันมาดูอย่างเข้าใจ นี่คือความธรรมดาที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยเข้าใจ เพราะเรามักมองหาธรรมะที่พิเศษ มองหาสภาวะที่สงบแบบไม่มีความคิดเลย ทั้งที่ความจริงแล้ว ธรรมะอยู่ตรงที่ว่า เราจะอยู่กับความคิดที่ไม่หยุดไหลนี้อย่างไร บางครั้ง ความคิดที่เกิดขึ้นก็เป็นทุกข์ บางครั้งก็เป็นสุข บางครั้งก็เฉยเฉย ไม่ว่าจะสุข ทุกข์หรือเฉยเฉย หน้าที่ของเราก็แค่เห็นมัน แค่เห็นว่า อ๋อ ตอนนี้กำลังสุข อ๋อ ตอนนี้กำลังทุกข์ อ๋อ ตอนนี้กำลังคิดฟุ้งไปเรื่อยๆ แค่นั้นเองก็เพียงพอแล้ว ถ้าทำได้บ่อยๆ ใจเราจะค่อยๆรู้จักวาง เมื่อไหร่ที่มันทุกข์ เราก็ไม่ต้องตกใจ เมื่อไหร่ที่มันสุข เราก็ไม่ต้องวิ่งตาม เมื่อไหร่ที่มันเฉยๆ เราก็ไม่ต้องเบื่อหน่าย สุดท้าย ใจเราก็จะอยู่กับสิ่งที่เป็นจริงตรงหน้า โดยไม่ถูกความคิดลากไปเรื่อยๆ สุดท้าย ธรรมชาติของจิตคือการปรุงแต่งไม่รู้จบ แต่ธรรมชาติของสติคือการเห็นโดยไม่ปรุง เมื่อเราฝึกเห็นบ่อยๆ เราจะไม่เหนื่อยกับการพยายามหยุดความคิด ไม่ทุกข์กับการพยายามควบคุมมัน และไม่เผลอไปเชื่อทุกสิ่งที่จิตสร้างขึ้นมา นี่แหละ เสรีภาพที่แท้จริง ไม่ใช่เสรีภาพจากโลกภายนอก แต่คือเสรีภาพจากการหลงเชื่อจิตตัวเอง เมื่อไม่ถูกความคิดหลอก ใจก็วาง เมื่อใจวาง ความสงบก็เกิดขึ้นเอง